มาเบิ่งบรรยากาศ ตอกงัวไว้ก็ต้องเข้าเถียงพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำ เข้าเถียงกัน มื้อนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศอย่างเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่างัวมันถืกฝนบ่เป็นตาเบิ่งปานใด เอาไว้มื้อใดมันงัวงามๆ แดดออกดีๆ กันสิถ่ายราคาให้เบิ่งครับ ราคาก็ยังถอยอยู่ดอกพี่น้อง คันซื้อเลี้ยงนะพอซื้อ แม่นแท้งัวผู้นี่อ่อนลงดี อ่อนลงเรื่อย งัวงามงัวเลี้ยงก็อ่อนลงครับ เหมาะแก่การซื้อเลี้ยง เก็บเงิน ฝากเงินไว้นำงัวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อีกโดนอยู่พี่น้อง อีกโดนอยู่ เพราะว่าเงินทองหายากพี่น้อง คันซื้อก็ซื้อราคาต่ำลง ซื้อหมื่นกว่าบาทจังซี้ครับ เลี้ยง เพราะว่า 30,000 ขึ้นไปนี่ขายยากอะ 3-4 หมื่น ได้แล้วสู้ดี โอ้ย
แม่มัน แม่มัน ลูกพี่มา แม่มัน
งัวโบดเลย สาวน้อย งัวคันสิราคาดีขึ้นนี่ สำหรับส่วนตัวผมแล้วต้อง เงินทองหาง่ายๆ ครับ คนทั่วไปนี่ค้าขายได้ มีค้าขายดีๆ ครับ เพิ่นจั่งสิซื้องัว งัวจั่งสิราคาจั่งสิขึ้น บ่ว่าสิเป็นแม่ค้าเสื้อผ้า แม่ค้ารองเท้า หรือว่าแม่ค้าผลไม้ อาชีพค้าขายนี่ครับ ขายกับข้าวหมู่นี่ครับ ถ้าปีใดเพิ่นค้าขายดีๆ แล้วเพิ่นมีเงินเก็บ เพิ่นก็สิซื้องัวประมาณนี้พี่น้อง ผมสังเกตแล้ว จั่งซั้นงัวงามนี่สิราคาบ่มีโอกาสขึ้นเลยครับ ถ้าเกิดค้าขายบ่ดีอะ แต่งัวเนื้อก็คงราคาอยู่พี่น้อง เฉลี่ยแล้วก็ประมาณกิโลละ 70 บาท เพราะว่าคนเฮาก็กินเนื้อกินก้อยกันอยู่ เบิ่งโซนทางพี้เพิ่นก็ช่วงว่างๆ เพิ่นก็พากันเฮ็ดเถียงไว้อยู่ไว้เซา พากันเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซา ช่วงว่างๆ ตอกงัวไว้ก็บ่ทันมีคนมาถาม ก็เลยเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาก่อนพี่น้อง พอได้นั่ง เขียงเนื้อก็ยังมาอยู่เด้พี่น้อง แต่รอยเลี้ยงเพิ่นบ่มาพี่น้อง ฝนรินฝนตก แต่เขียงเนื้อน่ะมาอยู่ ตัวอ้วนๆ ข้างกลางครับ เพิ่นมาถาม เขียงเนื้อมาสองสามเขียงนะครับ
ว่าให้หลายแล้ว เพิ่นยังสิอยากให้หลายกว่าเก่าอีก โอ้ย นี่ล่ะ
บรรยากาศ เขียง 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 22,000 ตัวนั้นเขาให้ เขียงเนื้อให้ 22,000 อ้วนๆ
เออ บ่ได้อีหยังจะซื้อหลายกว่านั้น ขาย 2,000 เงินมันบ่ยังเลย อาจารย์ เงินบ่ยังเลย
บ่ยังจังได๋ ข้อยซื้อเจ้า ข้อยจ่ายเจ้าคือเก่า ข้อยบ่ได้
22,000
เจ้าบ่ได้ให้ข้อยซื่อๆ ได้
มันบ่ได้เงินเก่าคืนเลยนี่ เห็นบ่ มันเบิดหลายแล้ว
<laughs> เขียง เขียง เออ สู้คัก โอ้ย หุ่นกลางฮ่ม มันก็ยังมีคนมาถามอยู่พี่น้อง ก็เลยต้องยืนเฝ้างัว ยืนขาย โอ้ย ใหญ่นะ บ่ใหญ่ นี่แนวขายดีกว่างัวพี่น้อง ข้าวจี่
30 บาท
เหลือง
อยากตักเอาเอง
ขายดี ข้าวจี่ขายดี
ปลาถุงข้างหลังลูก
อากาศมันเย็นพี่น้อง เฮาต้องกินสิอุ่นๆ กินสิฮ้อนๆ นี่ก็มีแฮงจ้ะ ตกอยู่บ่เซาแบบนี้ หนาวเด้พี่น้อง โอ้ย หนาวเด้ ตกเบิดมื้อเลย
ปลาคนละก้อน โอเค บอกมา เดี๋ยวจัดให้ ไม่ยากหรอก เอาสองก้อนแม่นบ่ เอาสองก้อนบ่ คนละก้อน โอเค เออ แบบนี้จัดให้เลย ตามคำเรียกร้อง น้ำอยู่ข้างหลัง
โอ้ย หนักหนักพี่น้อง หนักหนักหนัก
จัดให้
หมดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเนาะ
โอ้ย หมดมื้อแล้ว
หมดมื้อ
ไม่ต้องเว้าหรอก
มื้อเสริม มื้อเสริมวันพุธ
แล้วตกยาวเลย ระยะ
ถ้าอากาศดีนี่ลอยเรียกมาให้พี่น้อง ว่าหันซื้อสองตัวเมือแล้ว
30 บาท
ฝนมันตก มันบ่เป็นตาย่างครับ นั่นก็ตำขายวัวในหนองในน้ำมาเลย โอ้โห ล่มเลย เอาใหญ่มา มา มา ตั้งพี่ละ มีทางไปอยู่ บ่ฮู้ว่าตลาดงัวหรือบุญบั้งไฟเหรอครับ งานนี่ บรรยากาศใกล้เคียงกันเหลือเกิน เออ สู้อยู่เด้พี่น้อง มีคนสู้อยู่เด้ฮะ